นี่ข้าวกล้อง ไร่ดอกข่า แล้วบดมาแบบนี้นะครับคั่วสุกบดมาแบบนี้และชงพร้อมดื่ม นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่อันดับหนึ่งของจังหวัดพังงานะครับ โอท็อป เค บี โอ นะ ช่วยกันอุดหนุนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของเราเลย
อาใส่เงาอ่าทีนี้ตัก
ตอนนี้กำลังบดนะครับบดข้าวอ่าหมดเสร็จนะครับ เสร็จแล้ว
แล้วก็เปิด
ก็เปิด
เสร็จแล้วเปิดดูนะครับ
เลย
จากข้าวแบบนี้นะครับ ใส่เครื่องบดนะครับคั่วสุกก่อนนะครับ อืมมา อ่านี่
เอาให้พจเปิดพจเปิด
ข้าวนะครับ เราบดให้ละเอียดแล้วนะครับ นี่ เปิดมาเป็นอย่างนี้นะครับ จากข้าวแบบนี้นะครับ นี่บดแค่สามนาที ก็ได้ได้ข้าวแบบนี้นะครับ หอมมากเลย หอมมากเลย นี่ถือว่าเป็นข้าวที่ เราสามารถดื่มแล้วก็ดูดซึมได้ดีมากนะฮะก็คือ
ขนมปังได้บดใหม่ได้
เราบดเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ เราก็เอามาร่อนแบบนี้ เอาที่คุณภาพเลย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ส่วนละเอียดจะอยู่ข้างล่างที่หยาบๆจะอยู่ข้างบน
ร่อนผ่านตะแกรงเอาละเอียดเลย เอาละเอียดเลย ไอ้ที่แบบเป็น
กากากัน
กากหรือว่าเป็นเม็ดใหญ่หน่อยนะครับเราก็จะเอาไปทำเป็น
อ่าเป็นเรื่อง พอจอได้ไงแข็งแรงอ่ะ
เอาไปทำอะไรนะ
เออได้ไงแข็งแรงเดี๋ยวมันจะได้ลอง
เอาไปทำขนมปัง
ขนมปัง
อ่า
อ่านะครับ ร่อนออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ อืมร่อนออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นี่ก็คือละเอียดมาก แสดงว่าข้าวนี่ต่อไปมันแปรรูปแบบนี้แล้วมันจะดูดซึมดี แล้วคนที่มีปัญหาสุขภาพ คนที่เป็น อ่า คนสูงอายุนะครับ นี่ทานอันนี้แล้วดูดซึมเลยนะครับ นี่ข้าว ข้าวไร่ดอกข่ามีคุณสมบัติดีมากนะ
ครับส่วนมากจะเป็นผู้ป่วยผู้สูงอายุ แล้วก็เด็กที่ทานแบบ
ผู้ป่วยผู้สูงอายุ
สำหรับคนที่กินข้าวกล้องยากอ่ะจะกินข้าวแบบนี้อันนี้คือได้ได้คุณประโยชน์ของข้าวกล้องแบบเต็มๆ
คนที่กินข้าวกล้องยากอันนี้ข้าวกล้องนะ โอ้อันนี้ข้าวกล้องด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้าวกล้องด้วย